พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้น้อยหนาและทีมงานจากกลุ่มงานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะนำท่านผู้ชมนะคะออกมานอกสถานที่สักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะหรือว่าสวนหนองกว้างอยู่ที่บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะสวนสาธารณะตรงนี้นะคะเป็นการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะวันนี้เรามีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะตามน้อยหนาและทีมงานไปเลยค่ะ
คนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้น้อยหนาอยู่กับท่านรองอภิศักดิ์แซ่จึงรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้ท่านเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมดีๆซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านรองนะคะได้ให้ข้อมูลกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านรองคะวันนี้พวกเราอบจศรีสะเกษเรามาที่ เอ่อเขาเรียกว่าโนนหนองกว้างหรือสวน
สวนเฉลิมพระเกียรติครับสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรเก้าครับ
ค่ะ เรามาทำอะไรกันบ้างคะท่านรองคะ
ครับผมเอ่อในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เราเป็นกิจกรรมในการที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับเรื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นกิจกรรมในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
ค่ะ
คือบริเวณแห่งนี้เป็นสวนสาธารณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นคนดูแลนะครับ
อ๋อค่ะ
เราก็เลยมาปรับปรุงมาเพิ่มเติมในส่วนของตัวต้นไม้แล้วก็มาทำความสะอาดมาปรับปรุงบริเวณต่างๆนะครับ
อืม ตอนนี้ที่เราปรับปรุงมาเนี่ย มีอะไรที่ เอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังชมรายการของเราเนี่ย จะได้สัมผัสบ้างคะ
คือสิ่งแรกเลยนะครับเราก็เลยพื้นเพิ่มพื้นที่ป่านะครับแล้วโดยเฉพาะในส่วนของริมริมสระน้ำที่แต่เดิมทีก็จะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆเป็นต้นต้นไม้ที่ยังมองไม่ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับเราก็เลยให้ในส่วนของสำนักช่าง
ค่ะ
ได้มาขุดลอกดินขึ้นมามาเป็นมามาทำให้ในส่วนของบริเวณมันกว้างขึ้นแล้วก็ปลูกไม้ดอกนะครับ
อ๋อ
เออเป็นระยะทางประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับต้นประมาณสักสองร้อยกว่าต้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีต้นไม้เป็นทั้งไม้ดอกแล้วก็ไม้ผลร่วมกันนะครับ
อือฮึ
ในส่วนของตัวตัวสวนป่าเองนะครับเราก็จัดการในส่วนของด้านล่างที่เป็นในส่วนของต้นไม้เล็กๆก็ทำมอง มันเหมือนกับมองดูแล้วมันรกนะครับเราทำให้มันสะอาดแล้วก็มองดูสามารถที่มองทะลุได้
อืม
นะครับแล้วตัวปราสาทเองเราก็ทำความสะอาดปัดคือปราสาทจำลองเรามีค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยปัดกวาดแล้วก็ดูให้มันมี ดูแล้วให้มันดูดีขึ้นนะครับวันนี้ก็จะมาร่วมพัฒนาในส่วนของหลายๆที่นะครับผม
ค่ะ แสดงว่าเรามีจุดเช็คอินหลายจุดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ตัวตัวนี้ที่รวบรวมเนี่ยก็จะเป็นปราสาทจำลองในจังหวัดศรีสะเกษแต่อาจจะไม่หมดนะครับแต่ว่าเป็นส่วนที่เรา เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประวัติปราสาทพระวิหารนะครับปราสาท วัดสักกำแพงใหญ่ปราสาทในส่วนของปางกู่นะครับปราสาทห้วยทับทัน
ค่ะ อืม
เป็นต้นนะครับแต่ว่าต้องต้องไล่เรียงดูดูแล้วเราจะเห็นนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
อือหือ
ครับผม
ค่ะ แล้วตอนนี้เราเปิดให้ท่านนักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาที่สวนอย่างไรบ้างคะ
เอ่อเราเปิดตลอดนะครับพื้นที่เราไม่ได้ปิดคือใครใครสะดวกก็เข้ามาเข้ามาเยี่ยมชมมามาดูนะครับในส่วนของตัวสวนสาธารณะเราจะมาดูปราสาทหรือมาพักผ่อนในส่วนของเรามีในส่วนของตัวแอเรียที่เป็นสวนสาธารณะเราจะเห็นนะครับว่าอยู่อยู่ฝั่งติดกับริมฝั่งน้ำนะครับที่เราจัดบริเวณเป็นสวนสาธารณะนะครับสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนนั่งรีแลกซ์นะครับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนก็จะเป็นปราสาทจำลองนะครับที่เราสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ว่าเออตัวปราสาทนี้เป็นยังไงนะครับ คืออาจจะเรายังอาจจะไม่เคยไปเห็นของจริงยกตัวอย่างนะครับปราสาทพระวิหารหลายท่านอาจจะไม่เคยไป
ค่ะ
แต่เราสามารถที่จำลองไว้ให้เป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสระสระตาวที่เขาบอกว่าตรงที่นาง
สระตราว
เออที่ที่เขาเอ่อสระผมสระอะไรต่างๆก็จะมี
อ๋อ
แต่เราก็จะมีสัตว์ที่เป็นคู่กับเรียกว่าคู่กับสวนป่าเราก็คือลิงนะครับที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วยังไงคะ เอ่อ เวลาเราเข้ามาเนี่ย น้องลิงจะไม่มากวนเราเหรอคะท่านรองคะ
ก็ก็มีบางส่วนนะครับที่ที่มากวนนะครับแต่ว่าก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลในส่วนของของลิงได้นะครับ
อืม อืม
ก็ก็ก็น้องลิงไม่ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสนนะครับ
ค่ะ
คือแอเรียเขาก็อยู่ในป่าของเขาไปแต่เรามาเดินดูอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสนถ้ามีอะไรก็มันก็มีบางส่วนที่เอ่อชาวบ้านเอาอาหารเอาอะไรมามาเลี้ยงน้องเขานะครับคือจะมีบางส่วนที่อยู่ในตลาดที่อาหารเหลืออย่างนี้เขาก็เอามาเลี้ยงในส่วนของน้องลิง
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
แล้ว
คือลิงนี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่แต่ก่อนแต่ก่อนในสวนสาธารณะโนนหนองกว้างเนี่ยมันจะเป็นสวนเออเป็นสวนสัตว์เดิม
อืม ค่ะ
ลิงนี่ก็อยู่อยู่กับเรานะครับแต่ก่อนที่เป็นสวนสวนเออสวนสาธารณะทีนี้เราเราหยุดในส่วนของตัวสวนสัตว์เพื่อที่จะให้สัตว์บางส่วนไปอยู่ยกสัตว์ที่ที่เราไม่ดูแลไปให้กับในส่วนของสวนสมเด็จก็จะมีน้องลิงนี่แหละเราไม่สามารถที่จะมุฟไปได้นะครับมันก็เลยยังอยู่กับเรา
อืม ค่ะ อ๋อ อยู่กับเรา
นะครับ
เราต้องอยู่ให้ได้ด้วย
<laughs> ก็อยู่ให้ได้กับน้องเขานะครับ
อื ม
ก็ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ก็ถ้าหากว่ามีลูกมีหลานก็ต้องอยู่ในการ
ก็
การดูแล
ดูเลย ครับก็ก็ดูแลด้วยก็ดูเออครับ
ของของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
อืม ค่ะ ท่านรอง ท่านรองอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่บ้างคะ
เออในส่วนของโนนหนองกว้างนี้นะครับเป็นสวนสาธารณะที่แต่เดิมทีเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษก็จะมีส่วนนี้ที่ที่เรายกขึ้นมาเป็นสวนสาธารณะแต่ก่อนในเทศบาลเองก็จะไม่มีที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแอเรียที่ถ้าบอกว่าห่างจากตัวอำเภอไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
มันก็จะอยู่ในพื้นที่ของ ตำบลน้ำคำ
อือฮึ
นะครับแอเรียตรงนี้เราสามารถที่เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งได้นะครับเป็นการเรียนรู้ในส่วนของศิลปะโบราณ แล้วก็ในส่วนของการพักผ่อนหย่อนใจช่วงเสาร์อาทิตย์เราสามารถที่จะมาได้นะครับ
อืม อือฮึ
เราเองในส่วนของสำนักปลัดเราจะค่อยๆปรับในส่วนของตัวพื้นที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เดิมทีเราก็เคยมีจักรยานน้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อนาคตจะมีไหมคะ
ก็ก็น่าจะน่าจะมีนะครับก็ก็ดูว่าจำนวนคนมาใช้เป็นยังไงนะครับเพราะแต่ก่อนนี้จักรยานน้ำเนี่ยเท่าที่ทราบเราจำหน่ายออกไปหมดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เราจำหน่ายออกไปช่วงที่ถ่ายโอนนะครับ
ค่ะ มันผุพัง
มันผุพังไปนะครับแล้วก็สวนสัตว์แต่เดิมทีเราเราเราสวนสัตว์เราเนี่ยปัญหาเราก็คือว่าอบจ.ไม่มีเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ที่ดูแลนะครับเราเลี้ยงสัตว์ก็เลยมันมันเลี้ยงกลับมาเอาเอาน้องเข้ามาขังแล้วก็ดูแลไม่ทั่วไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยจำเป็นเราต้องให้ให้ในส่วนของเอ่อ
ค่ะ อืม
ตัวอะไรสวนสัตว์ของของเออ
สวนสมเด็จ
สวนสมเด็จเขารับไปดูแลนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่น้องลิงเท่านั้นเองนะคะ
จากหนึ่งแล้วนะครับเราจะปรับเป็นสวนสาธารณะเป็นสวนป่าที่มาศึกษาเรียนรู้ต้นไม้อะไรต่างๆให้เขาธรรมชาติ
อ่า อือหือ
นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ครับจุดเริ่มต้น
อ่ะ ที่จะเชิญชวน
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านเรา
ครับ ครับผม
นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ มองดูแล้วร่มรื่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านรองนะคะ
ครับผม
พาไปชมบรรยากาศ แล้วก็วันนี้กิจกรรมที่เราทำนอกจากปลูกต้นไม้แล้ว ทราบว่ามีการปล่อยปลาด้วยใช่
ครับผม มีการปล่อยปลาครับที่ศาลาริมน้ำตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
ตัวปลาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากประมงนะครับหมื่นตัว
โอ้
ครับผม
เยอะเลยนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่มีปลาค่อนข้างจะชุกชุมนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ห่วงห้ามคือเป็น
ค่ะ
เราเรียกว่าสวนสาธารณะแห่งนี้เป็น เป็นเรียกว่าเป็น ห้องอาหารเป็นเป็นแหล่งรวมอาหารของชุมชนไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ผักขี้เหล็กผักอะไรต่างๆที่ขึ้นในนี้เราไม่ห่วงห้ามปลางี้ก็ห่วงห้าม
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ห้ามในส่วนของตัวที่เครื่องจับปลาจะตัวเล็กแต่ก็ตกปลาอะไรต่างๆไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็เลยว่าเป็นแหล่งอาหารให้เขาไป
อ๋อ
นะครับผม
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ที่กำลังชมรายการของเรานะคะ มาที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติอ่ารเก้านะคะหรือว่าอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับผม
บ้านโนนนะคะหรือว่าเราเรียกว่าโนนเอ่อบ้านสวนสวนกว้างนั่นเองนะคะสวนกว้างนะคะ
พระมโนน สวนกว้างครับ
เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มาก แล้วก็บรรยากาศดีมากๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ
ครับผม
ก็ได้นำเอ่อเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับผม
ท่านรองอภิศักดิ์แซ่จึงนะคะ ก็ได้มาปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ
อ่ะกิจกรรมเราจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยว ตามเนื้อหนาแล้วก็ท่านรองอภิศักดิ์ไปชมกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะมีขึ้นในวันนี้กันเลยค่ะ
ครับผมครับ
วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบรรยากาศของการทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะนะคะเรามีกิจกรรมหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติการปล่อยปลานะคะแล้วก็ การทำความสะอาดนะคะบริเวณรอบๆสวนกว้างแห่งนี้นะคะแต่น่าเสียดายเหลือเกินค่ะเวลาในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราผ่านทาง เอส บี เอส Cable ที วี ทาง YouTube และสื่อออนไลน์ทุกสื่อขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะวันนี้น้อยหน่าทีมงานจากกลุ่มงานประชาสัมพันธ์กองยุทธศาสตร์และงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆและโครงการดีๆของเราอีกในครั้งต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ